น้ำที่รองเอาไว้เมื่อวาน เป่าเป่า หลวงพี่เป่าเปา สวิตช์นี้มันห้าง มันเสีย ตรงนี้มีตำนานที่โยมเอากะละมังที่พระใช้ในการรองน้ำ ล้างผ้าถูนี่ เก็บไปหมดเลยนะ แล้วก็เก็บที่มีน้ำยาล้างจานอยู่ตรงนี้ เก็บไปหมดเลย คืออันนี้คือความเลวของโยม ไม่รู้ว่าพระเขาใช้ หรือว่าไม่รู้ว่าคนอื่นใช้ในการทำความสะอาดศาลา เก็บไปหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญโยมไม่มีจิตสำนึกในการทำความสะอาดตกแต่งที่ที่จะใช้ในการให้พระฉันภัตตาหารนะ นี่คือความเลวของโยมอันหนึ่งนะ มันมีประวัติ นี่กะละมังที่ใช้ในการรองน้ำเพื่อที่จะล้างผ้า ผ้าถูพื้นนะ ผ้าถูพื้น หรือรองน้ำไว้เพื่อที่จะล้างแก้ว ล้างกระโถน โยมไม่มีจิตสำนึก แต่กลับเอากะละมังแล้วก็น้ำยาล้างจาน พวกซันไลต์ พวกที่ทำความสะอาด เก็บไปหมดเลย เก็บไปไว้ทางด้านโน้นนะ นี่คือความเลวของโยม คือไม่มีจิตสำนึกในการทำความสะอาดที่ที่จะใช้ในการฉันภัตตาหารของพระ แถมยังเก็บอุปกรณ์ต่างๆ หนีไปหมดเลย นี่ความเลวของโยม นี่มี ตรงนี้มันมีประวัติ มีประวัตินะ อันนี้ก็พระไม่รู้จักความเอาผ้ามาใส่หนาๆนี่ คือ กูจะด่ามทุกวันเลย ด่าทุกวันเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่มีจิตสำนึกในการที่จะ ทำความสะอาดหนึ่งละไม่มีจิตสำนึก มีแต่ จิตที่จะ หลบหลีก หลีกหนี เพื่อที่จะรอดพ้น จากการ ไม่ทำงาน นะ นอกจากที่จะไม่ทำงานแล้ว ยังมาทำแบบนี้เป็นการ สร้างความลำบาก สร้างความเดือดร้อน ทำให้ เกิดความขี้เกียจ ในการที่จะทำงาน ทำให้เกิดความลำบากในการทำงานยิ่งขึ้นไปอีก นี่ นะ มันไม่ใช่เรื่องดีนะนี่ หนักก็หนักนี่ นะออกหลายครั้งแล้วยังเอามาใส่ ดีนะที่ด่าทุกวัน ดีนะที่ยังไม่สาปแช่ง เอามาใส่สร้างความลำบาก ให้กับพระรูปอื่น นะ สร้างความลำบากให้กับพระรูปอื่นนะ เพราะว่าการลงมาทำความสะอาด ตั้งแต่เช้าเช้าเช้านี่ มันก็ต้องฝืน ร่างกาย ฝืนร่างกายนะ แม้แต่พวกมึง สารเลว ยังไม่ทำเลย นะแม้แต่พวกมึงสารเลวยังไม่ทำเลย และผ้าที่ใช้ในการถูนี่ ก็เป็นผ้าที่หนักมาก ผ้าที่หนักมาก มาสร้างความเดือดร้อนซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนเข้าไปอีก นอกจากจะสร้างความซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนเข้าไปอีกแล้ว ยังไม่มีจิตสำนึกยังไป พูดสารเลว ว่าให้คนอื่น ว่าเขาไม่ทำ เพื่อที่ตัวเอง จะได้เกาะเขาพูดให้เขาเสียหายเพื่อให้คนอื่น ทำ เพื่อให้คนอื่นมีความผิดเพื่อที่จะได้ทำ เพื่อที่ตัวเองจะได้เกาะ นะ มันมีประวัตินะ มีประวัติ คือหลวงตาเหมือน เฮ้ กูก็ทำไว้ดีแล้วนี่ นะ พระรูปอื่นเขาไม่ได้ทำนะ พระรูปอื่นเขาไม่เคยทำนะ มีแต่กูทำ แต่ทำไมหลวงตาเหมือนถึงลงไปที่ใต้ถุนศาลา ตอนเช้าๆ มืดก็มืด เดินก็ลำบาก ลงไปทำไมนะ พอที่จะบิณฑบาตก็เห็นเสื่อสาดปูนะ ปูแล้ว พระรูปอื่นไม่ได้ปูนะ เพราะว่าหลวงตาเหมือนลงไป สวนทางกับหลวงพี่ลงไป เอ้า ลงไปทำไม ดึกๆ มืดก็มืด ลงไปทำไม ลงไปปูสาดนะ ก็เลยดูไปดูมา พระเดรัจฉานที่พวกมันไม่ได้ทำนะ มาว่าหลวงตาเหมือนขี้เกียจนะ ชาติชั่วมาก ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำ ไม่เคยทำเลย ไปว่าพระรูปอื่นว่าเขาขี้เกียจไม่ทำงาน นี่แหละ นี่คือความเลวของพระบ้านนี้นะ พระบ้านนี้ ความเลวของโยมนะ ความเลวของโยม เวลามาจำศีลหรือว่ามาสวดมนต์นะ กาต้มน้ำไม่พอ ก็ไปยืมของหลวงตาเหมือนมานะ คนยืมก็คนหนึ่ง คนเอาไปส่งก็คนหนึ่งนะ กาต้มน้ำมีตัวเดียวมันไม่พอนะ โยมฉันกาแฟนะ โยมฉันกาแฟ กาต้มน้ำตัวเดียวมันไม่พอ ก็เลยไปเอาของหลวงตาเหมือนมาอีกตัวหนึ่ง เหมือนก็รอกาต้มน้ำ เมื่อไหร่จะเอาไปส่งนะ เพราะว่าท่านก็จะใช้เหมือนกันนะ ทีนี้เอาไปส่งก็เอาไปส่งที่กุฏิเจ้าอาวาสทั้งสองตัวเลยนะ ทั้งสองตัวเลย พ่อใหญ่ศรีเป็นคนเอาไปส่งนะ คนที่มายืมรู้สึกว่าจะเป็นยายสำราญนะ พวกยายสำราญมายืม คนที่เอาไปส่งก็คือพ่อใหญ่ศรี เอาไปส่งที่กุฏิเจ้าอาวาสทั้งสองตัวเลยนะ หลวงตาเหมือนก็รอ หลวงตาเหมือนก็เห็นเนาะ ก็เลยไปถามเอาว่า กาต้มน้ำของข่อยเนี่ย มันมีอยู่นี่ตัวหนึ่งนะ มีอยู่นี่ตัวหนึ่ง ตัวงามๆ นี่ ทางเจ้าอาวาสก็เป็นคนที่ไม่ถูกโฉลก ไม่ถูกโฉลกของ คือถ้าบ้านเราก็คือไม่ถูกตำรา คือคนหนาอูทู่ เว้าบ่มมพิศพ นั่นแหละ คือคนที่ไม่ถูกตำรา ไม่ถูกโฉลกนะ ก็เลยพูดจาแบบหมาบ่แดกนะ หลวงตาเหมือนก็เลยว่าเอา ก็เลยเถียงกันผิดกัน ในวันขึ้นปีใหม่นะ ในวันขึ้นปีใหม่นะ โอ้ย ม่วนกุบเลยนะ ม่วนกุบเลยนะ นี่แหละคือ คนหรือว่าพระที่ไม่มีพรหมวิหาร ไม่มีพรหมวิหาร ไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่มีพรหมวิหารมีแต่สันดานเดรัจฉาน ผ่าห่อขี่ ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าหาเรื่องไม่ใช่ว่าอะไรคือมันมีตำนานมาแล้วนะ มันมีตำนานมาแล้ว พ่อใหญ่ศรีก็เป็นนายว่าขี้ข้าพลอยนะ นายว่าขี้ข้าพลอย นะ ก็เลยเรื่องต่างๆก็เลย มาถูกหลานตัวเองก็คือหลวงพี่เปานะ มาถูกหลานตัวเองหลวงพี่เปา มาถูกหลานตัวเองหลวงพี่เปานี่ ต่างๆพอหลานตัวเองโดนเข้าเนี่ยพ่อใหญ่ศรีนี่ ชักดิ้นชักงอเลยอย่างนั้น ช่วยอะไรหลานตัวเองไม่ได้นะ พวกที่กัดก็คือพวกที่ กัดก็คือพวกที่เป็นกลุ่มเดียวกันกับพ่อใหญ่ศรี กัดหลานเจ้าของ คือพวกขี้เกียจนั่นแหละ ขี้เกียจ แล้วก็ไปว่าให้คนอื่นว่าเสียหายหาย ว่าให้ชั่วช้าเพื่อที่จะได้ ทำในสิ่งที่ตัวเอง อยากจะเกาะ นะ คือเรื่องแบบนี้มันมีอยู่ทุกหน่วยงานที่เห็นชัดก็คือ ปกครองอำเภอนะที่หลวงพี่เคยไปทำปกครองอำเภอโรงเรียนเห็นชัดมากคือ หน้าที่ของตนเอง ไม่ทำแต่ไปโยนให้คนอื่นทำแล้วก็ พูดจา ชาติชั่วเดรัจฉานให้คนอื่นเสียหายเพื่อที่จะให้คนอื่นทำนะเพื่อที่ให้คนอื่น ทำแก้ตัวทำแก้ความผิดของตน ทั้งที่คนอื่นเขาไม่มีส่วนรับผิดชอบแต่ว่ามันเป็นส่วนของตนเองที่จะต้องรับผิดชอบแต่ไม่รับผิดชอบแต่โยนให้คนอื่นแล้วก็กล่าวหาคนอื่นว่าไม่ดีนะมี หลวงพี่เจอมาหมดแล้วนะ เจอมาหมดแต่ว่า เป็นคนใจดีนะใจดี ก็เลยบอกว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือเหรอ มีอะไรให้ช่วยเหลือเหรอยิ่งได้ใจใช่ไหมยิ่งได้ใจก็ยิ่งเข้าทางหลวงพี่สินะเพราะว่า สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วช้าเนี่ยเขาจะแสดงออกมาหมดหลวงพี่ก็ เก็บข้อมูลไว้เก็บข้อมูลไว้ แล้วก็ฟาดปั๊ว <laughs> <laughs> นะ มีอะไรให้ช่วยเหลือนี่ระวังไว้ให้ดีนะมีอะไรให้ช่วยเหลือนี่ <laughs> อยู่ที่สังคมของพระของวัด ยิ่งเยอะนะเยอะมากเลย เยอะไอ้เรื่องอ่ะมีอะไรให้ช่วยเหลือบางที ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของหลวงพี่ <laughs> มีอะไรให้ช่วยเหลือ <laughs> เขาโยนภาระหรือว่าโยนอะไรต่างๆมาหลวงพี่ก็มีอะไรให้ช่วยเหลือนี่ระวังตัวให้ดีหลวงพี่เปามีอะไรให้ช่วยเหลือ <laughs> นี่หายต่อมเลยหลวงพี่เปามีอะไรให้ช่วยเหลือหาไม่เห็นเลย อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก โอ้นู่น โอ้นู่น ไม่มีอะไรให้ช่วยครับ <laughs> แค่ช่วยถูพื้นให้ก็พอ คือมันที่พูดนี่คือ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วหนูได้ฟังหนูก็ต้อง ระวังตัวไงที่พูด หนูต้องระวังตัว เพราะว่าหนูเจอมาแล้วไง <laughs> ถ้าตามมาไม่ทันเป็นยังไง <laughs> ถ้าตามมาไม่ทันนี่เรียบร้อยเลยนะนี่ แค่ตาว่าเฉยๆนั่นตายังไม่ได้ด่านั้นน่ะวันนั้นน่ะวันที่หนูยัง ไม่ได้ขึ้นมานะ เพราะว่าตารู้ความเลวของพระวัดนี้แล้วก็คนบ้านนี้ไง ตาก็เลยว่าเลย ตอนนั้นป๊อปยังไม่มา ป๊อปมันเฉมอะ มันเฉมนั่นน่ะ ไอ้ป๊อปมันเฉมมันก็ง่วงเหมือนกันมันก็ไม่อยากตื่นเหมือนกันไอ้ป๊อป ตาปลุกตั้งหลายครั้งไม่ยอมตื่น แต่ไอ้ป๊อปบอกว่าตื่นแล้ว ตื่นก็มันนั่นแหละตื่น <laughs> แต่ว่าหนูไม่ตื่น <laughs> ตื่นแล้วครับ ตื่นก็มันเหรอตื่น หนูไม่ตื่นไง ที่พูดนี่ ต้องดูด้วยในนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว แต่จะบอกว่าประจานก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะ 3 ปีขึ้นได้นะ เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมา 3 ปีขึ้นได้ ถ้าจะประจานก็คือจะประจานตั้งแต่เรื่องที่เกิดเรื่อง แต่นี่มันผ่านมาหลายปี แต่ว่านิสัยอัปรียังเหมือนเดิม <laughs> ยิ่งทวีคูณขึ้นไปมากนะ มีเรื่องสนุกตั้งเยอะนะ สนุกมากนะ ที่สำคัญที่สุด วัดนี้เปิงวัดนี้คือผิดกัน <laughs> เปิงวัดนี้คือผิดกันนะ เปิงวัดนี้ จะไปโลกสวยไม่ได้เด้ เปิงวัดนี้คือต้องผิดกัน นี่คือเปิงวัด บ่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง <laughs> ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะ เปิงวัดนี้คือเปิงผิดกัน เปิงวัด เขาไม่มาหาเรื่องหนู แต่ว่าหนูก็ไปหาเรื่องเขา <laughs> ก็สิว่า ผิดบ่ครับ ผมเฮ็ดจั่งซี้ผิดบ่ครับ ผิดหม่องใดจั่งซี้ <laughs> พัดลมตัวนี้ก็มีตำนานนี่ <laughs> กูจะต้องอยู่ซื่อพัดลม <laughs> พระหลายบ่หลายก็ซ่าง กูสิแหย่ <laughs> ให้กูอยู่ซื่อพัดลม คือพระที่อยู่เหนือนี่ มีเยอะใช่ไหม ตนเองก็คือต้องอยู่ตรงติดกับพัดลม ก็ต้องย่นที่เข้าไป ย่นที่เข้าไป แล้วก็มันเป็นวันศีล ข้าวของที่โยมมาทานน่ะ มาถวายนั่น มันเยอะนะ บ่สน <laughs> กูบ่สน ขอแต่ว่ากูได้อยู่ซื่อพัดลม เนี่ยก็มีตำนานนะนี่ ตาก็ด่าคืนว่า มันบ่แม่นหน่อไม้ดิ พอสิเอามาแหย่กัน แล้วก็วันศีลนั่น ข้าวของที่โยมมาถวายมันเยอะ มันเยอะ บวชมาตั้งนานแล้วไม่รู้ กระซ้างนี่ ขอแต่ว่ากูได้ยึดซื้อพัดลมไปจะเป็นยังไงกระซ้าง นี่ก็มีตำนานนี่ มีตำนานนี่พัดลมตัวนี้นี่ นี่นะอยากให้ดูภาพมุมกว้าง นี่ตัวนี้ มีตำนาน ตรงนี้ก็มีพัดลมแต่ว่าโดนขโมยไป นี่ไง ที่ติดพัดลมใครว่ามันไม่มี นี่ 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 มันจะอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงนี้โดนขโมยไป ขโมยง่ายนะ เพราะว่าไม่มีกล้องวงจรปิด <laughs> ขโมยง่ายนะ <laughs> ล้างผ้าก่อน ทางนี้เป็นด้านเหนือนะ ด้านเหนือ ทางนี้เป็นด้านทิศตะวันออก ทางที่พระอยู่เป็นทางด้านทิศใต้ ทางหลวงพี่เปาเดินมาเป็นทางด้านทิศตะวันตก จะได้ไม่งง